สวัสดีตอนเช้าของจังหวัดอำนาจเจริญ พอดีวันนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็จะไปทำบุญตักบาตรตอนเช้าเนาะ 7 โมงเช้า ก็ระหว่างรอพระมา บิณฑบาตนะคะแม่เจี๊ยบก็ เอาวางไว้ก่อนเนาะพาเพื่อนๆชมสวน น้อยๆของเรานะคะ สวนตรงนี้นะคะ แม่ปลูก กล้วยนะคะ เอาไว้เป็นพวกกล้วยน้ำว้า ส่วนมากจะเป็นกล้วยน้ำว้าซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเราปลูกเพื่อที่จะขายใบก็จะมี กล้วยหอม ปะปนมาเล็กๆน้อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆไม่เยอะ ที่เน้นๆนะคะ ก็จะเห็นมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้เนี่ยค่ะ ตะไคร้ตรงนี้นะคะ แม่ก็เอาไปขาย เก็บไปขายแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นใหม่ที่แตกออกมาเนาะ ตรง แถวๆนี้นะคะ ก็จะเก็บไปขายวันเว้นวัน 2 วันที เนาะ ก็มีรายได้ให้เราเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข่า ปลูกข่านะคะ ไว้ขายหัว ไม่ได้ขายหัวอ่อนนะ คือขุดขายเหง้าเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ 3 วันทีเนาะ 2-3 วันทีนึงนะคะ ก็ปลูกเยอะเหมือนกันแหละ แล้วก็มีมะละกอนะคะ มะละกอก็จะปลูกเอาไว้เผื่อ ช่วงหน้าฝนเนาะ เริ่มปลูกตอนนี้นะคะ ก็จะได้ผลผลิตประมาณสัก ช่วงหน้าฝนนั่นนะคะ ก็มีมะพร้าวนะคะ ก็มีหลายอย่างเหมือนกัน <coughs> เราก็ทำแบบเกษตรแบบผสมผสานเนาะในพื้นที่น้อยๆนะคะ พื้นที่นิดเดียวแต่ว่าเราปลูกแบบผสมผสานนะคะ ค่ะ ฝั่งนั้นจะเป็นหน่อไม้ไร่นะคะ จะเป็นกอหน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ได้กินทั้งปีนะ เพราะว่าอยู่ตรงห้วยนะคะ จะมีหนองน้ำเนาะ ตรงนี้นะคะ จะมีหนองน้ำ แล้วก็จะมีต้น หน่อไม้ไร่ ซึ่งเราได้เก็บแขนงกินทั้งปีนะคะ นอกจากเราจะกินหน่อเขาแล้วในช่วงหน้าฝนเนาะ เราก็จะมีแขนงไว้กินทั้งปีนะคะ ก็เอามา ทำได้หลากหลายเมนูเนาะ ก็เป็น สวนแบบผสมผสานนะคะ ถ้าใคร มีพื้นที่น้อยๆนะคะ นึกไม่ออกนะคะ ว่าอยากจะปลูกอะไร อยากจะทำอะไรเพื่อสร้างรายได้ให้มาดูวิดีโอนี้นะคะ ก็ เราไม่ได้มีพื้นที่เยอะนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น เขต รั้วกั้นนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนน ไม่รู้จะมองเห็นไหม เพราะว่า แดดนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ เราปลูกเอาไว้เพื่อใช้ลำ แล้วก็ เอาไว้ทำเป็นหน่อไม้ดองนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก่อนมีเต็มไปหมดเลยนะ ก็คือตัดนะคะ ตัดเอาลำไปใช้แล้วก็เพื่อที่จะทำความสะอาดไม่ให้เขารกนะ ก็เลยต้องตัดออกนะคะ ก็เลยเหลือไว้แค่ 1 2 3 4 กอนะคะ กอ ก็ใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะแตกตอนช่วงฤดูฝน แต่ช่วงหน้าหนาวนี้ก็จะไม่แตกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้น้ำเนาะ ส่วนหน่อไม้ไร่เนี่ยเขาจะแตกทั้งปีนะคะ จะมีผลผลิตให้เราทั้งปี เพราะว่าเขาอยู่ติดกับหนองน้ำนะคะ ฝั่งทางนี้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นดอกไม้เนาะ ก็คือ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ ปลูกเอาไว้ ประดับตกแต่งนะคะ ปลูกเอาไว้ ให้เขาเลื้อยลงไปด้านล่างนะคะ ให้เป็นแนวรั้วเนาะ สวยมากนะคะ ตอนเช้าๆ เนี่ยค่ะ มีหลากสีนะคะ แล้วก็มีหลายแบบนะคะ นี่ ก็จะปลูกเป็นแนวรั้วโน่นนะคะ ยาวไปโน่นเลยเนาะ ฝั่งด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ เราก็จะ ปลูกแบบผสมผสานอีกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกแบบผสมผสานทุกอย่างนะคะ ในบริเวณ รอบๆบ้านของเรานะคะ ในพื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็น สิ่งที่มีประโยชน์หมดเลยนะ อย่างเฟื่องฟ้าเนี่ยเราปลูกเอาไว้เพื่อให้เป็นแนวรั้วนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ป้องกันคนที่ ยังไงเขาเรียกว่าโจรขโมยเนาะ มันก็จะได้ประโยชน์เยอะนะคะ แล้วก็สร้างความสวยงามเป็นไม้ดอก ไม้ประดับให้กับเราได้ด้วยเนาะ <coughs> ส่วนพื้นที่น้อยๆตรงนี้นะคะ บริเวณรอบบ้าน ก็จะเป็นกล้วยนะคะ เป็นสวนกล้วยเนาะซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีมะละกอ มีพริกนะคะ มะละกอกำลังปลูกก็มีนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกก็จะปลูกแนวยาวไปเลยนะคะ นู่นนะคะ นี่ก็กล้วยเนาะ ปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ ก็จะมีทั้งสร้างรายได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บกินได้เนาะ เราก็กินไปด้วยนะคะ ถ้าเหลือเราก็ขายด้วยนะคะ ก็ได้ทั้งสองอย่าง ส่วนตรงนี้นะคะ แม่ก็จะปลูกเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองพันธุ์นี้แม่เจี๊ยบได้มาจากประเทศบาห์เรนนะคะ เป็น ฟักทองฝรั่งนะคะ ซึ่งเราเนี่ยนะคะ ซื้อมากิน แต่ว่าเขาเป็นแบบฟักทองแบบลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มากๆ ใหญ่ประมาณ2คนอุ้ม ไม่ไหวนะ ก็เลยเอามาปลูกลองปลูกดูนะคะ ว่ามันจะได้ผลไหม มันจะได้ลูกขนาดไหนนะคะ มันเป็นการทดลองเนาะ นี่นะคะ อันนั้นก็จะเป็นมะนาวที่แม่เจี๊ยบตอนกิ่งเอาไว้เมื่อ3ปีที่แล้วนะ ก่อนที่จะกลับบาห์เรนนะคะ แม่เจี๊ยบก็ทำการตอนกิ่งเอาไว้ แม่ก็ย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นกันเนาะ อันนี้ก็คือ กวางตุ้งนะคะ อ้อลืมบอกนะคะว่า ในการปลูกผักสวนครัวในรั้วบ้านในบริเวณ รอบๆบ้านของเราเนี่ย เราไม่ได้ใช้ ปุ๋ยคอกนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตดูว่าดินนะคะ ดินก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเป็นสีดำหรืออะไรไม่ว่าเราจะปลูก เนี่ยนะคะ ผักกวางตุ้งผักกินใบ ก็ไม่เคยใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยมูลวัว หรือว่ามูลไก่นะคะ เนื่องจากว่า ก็คือเราพยายามลดต้นทุนนะคะ ในการปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตให้เยอะๆ ถามว่ามันจะสวยเหมือนกับที่เรา ปลูก แบบเราใช้ปุ๋ยคอกไหม เพราะว่าก็ยังเหมือนขาดธาตุอาหาร แต่เราก็คือให้ธาตุอาหารอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นเราให้ฮอร์โมน เราให้ ปุ๋ยเคมี ซึ่งเป็นปุ๋ยแบบสูตร3พลังอะไรประมาณนี้นะคะ คือเราเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ <coughs> เราลดต้นทุนโดยการ ใช้น้ำหมักนะคะ แล้วก็ ใช้ปุ๋ยบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ซะส่วนใหญ่นะ ก็คือเป็นช่วงที่เราดูว่า <coughs> ใบของเขาเนี่ย คือมีอาการเหลืองหรือว่าอาการไม่ดีนะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยเคมีเข้ามาซ่อมแซมในส่วนนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นปกติแล้วที่เราปลูกเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้แค่พวกน้ำหมัก หรือ ปลูกแบบธรรมดานะคะ เพราะว่าดินของเราก็มีธาตุอาหารพอสมควรเนาะ สังเกตดูนะคะ เขาก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายนะ เขาอาจจะไม่สวยใบใหญ่เป๊ะๆเหมือนกับที่เขาปลูกขายกันนะคะ แต่ว่าเราปลูกเพื่อที่จะขายดอกเนาะ เนี่ยนะคะ ผักกวางตุ้งเราก็เน้นดอกอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เน้นใบเนาะ นี่ค่ะ ผักกวางตุ้งของเรา แล้วก็ปลูกกินด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลงหรืออะไรต่างๆนะคะ เราเน้นคือปลอดสารที่สุดนะคะ เพราะว่าเรากินเองเนาะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> แดดนะคะ แดดมา นี่ เห็นไหมคะ เราก็ไม่ได้เน้นใบนะคะ ลำต้นก็อวบดีนะ เพราะว่าเราปลูกขายดอกนะคะ ส่วนมากเราจะขายดอก ก็เลยไม่ได้เน้นใบนะคะ เน้นให้เขามีดอกเนาะ กล้วยนะคะ กล้วยเราก็ขุดไปขยายได้เรื่อยๆนะคะ มีกินมีใช้แทบทุกอย่างเนาะ นี่ อันนี้เป็นดอกเฟื่องฟ้านะคะ เป็นแนวรั้วไปเลย พวกนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ ที่ขุดมาแยกหน่อนะคะ แยกหน่อมา ขยายพันธุ์เนาะ แล้วก็มีมะละกอ อ๋อ มะละกอฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้เป็นมะละกอนะคะ ก็จะเป็นแถวยาวไปปลูก เอาไว้ขายในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะมีปลูกไปเรื่อยๆนะคะ คือต้นใหม่ ต้นใหม่มาต้นเก่าไปอย่างนี้นะคะ เราก็มีต้นเก่าที่เราเด็ดขาย แล้วก็เพิ่มขยายพันธุ์ปลูกต้นใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็ฟักทองเหมือนกันนะคะ แม่ก็ปลูกเอาไว้เด็ดยอดขายนะคะ แม่เจี๊ยบก็อยากรู้นะคะว่าฟักทองที่แม่เจี๊ยบเนี่ยเอาเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศบาห์เรนที่เป็นพันธุ์ใหญ่ๆเนี่ย เขาจะมีลูกให้เราเหมือนที่เราซื้อกินหรือเปล่านะคะ ก็เลยเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้เนาะ ก็เลยมาทดลองปลูกนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงนะคะ หรือเขาเริ่มโตยังไง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ จะเอามาให้ดูอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นเนาะ มันมีกอติดลูกนะคะ นู่นนะ ด้านบนเห็นไหมคะ ติดลูกด้านบนเนาะ จะให้ดูนะคะ นี่ ติดแล้วนะคะ มีลูกให้ได้กินเรื่อยๆนะคะ ตอน3ปีที่แล้วอ่ะ แม่เจี๊ยบกลับบาห์เรนนะ เขาเป็นมะม่วงฟ้าลั่นเนาะ หวานด้วยนะคะ แม่เจี๊ยบก็มาเอาต้นนี้ละค่ะ เอาไปฝากญาติพี่น้องที่อยู่บาห์เรนนะคะ ปีนั้นก็คือติดลูกเยอะเนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่งจะเห็นแค่ไม่กี่ลูกนะคะ ก็ติดมาเรื่อยๆนะคะ ก็เด็ดไปกินเรื่อยๆเนาะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มีเป็นพวก กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าตัดใบขายนะคะ กิโลละ10 บาทนะคะ คือในตลาดเนี่ยเขาจะขึ้นราคาหรือราคาจะลง ไม่ค่อยรู้นะคะ ส่วนมากเราขายราคานี้เราก็จะขายแค่ราคานี้เนาะ อย่างตะไคร้นะคะ ก็จะทำเป็น3กรัม10 3กรัม10 บาทนะคะ วันหนึ่งก็จะมีรายได้อยู่ประมาณสัก300 บาท 200 บาทนะคะ อย่างน้อยที่สุดก็คือ170 บาทเนาะ ต่อวันนะคะ ถ้าขยันหน่อยก็ทำทุกวันนะคะ แต่ว่า ถ้าไม่ขยันก็2 วัน 1 ที 2 วันเอาไปส่งตลาด1 ครั้งนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นเนาะ แต่ หลักๆแล้วอ่ะก็คือเราปลูกเอาไว้กินเองนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราด้วยนะคะ ในแต่ละวันถ้าเราขยันเนาะ อย่างพวกกล้วยพวกนี้นะคะ เราก็ตัดใบทำขนม เอาไว้กินตัดใบ ไป ขายที่ตลาดนะคะ จะไม่ค่อยได้ปล่อยให้เขาติดลูกนะคะ นอกจากต้นไหนที่แบบเขาแก่ๆเนาะ ลดต้นทุน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะคะ อย่างหญ้าพวกนี้นะคะ เราก็จะไม่ถอนเนาะ จะถอนแต่เฉพาะตาม โคนต้นนะคะ แต่ว่าเราจะเน้นเป็นใช้เครื่องตัดหญ้า เนาะ เขาจะได้ทำให้ดินเนี่ยนะคะ ชุ่มชื้นนะคะ กำลังเริ่มติดดอกเนาะ มะละกอของเรากำลังเริ่มติดดอกนะคะ ส่วนมากเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ย ไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกอะไรเลย ก็ ติดดอกติดลูกให้เราได้กินดกดกนะคะ เก็บขายแบบ ได้เยอะมากเนาะ เราปลูก แบบ ผสมผสานนะคะ ไม่ได้แบบว่าปลูกขายแบบเยอะๆนะคะ ปลูกเพื่อสร้างรายได้ให้เราไม่เว้นแต่ละวันนะคะ เพื่อให้เรา ได้มีความอยู่รอดเนาะ ให้เราได้อยู่รอดได้นะคะ ไม่ได้แบบร่ำรวย <laughs> แต่เราก็อยู่รอดได้นะคะ แบบมีชีวิตที่แบบอยู่รอดได้แล้วก็ยั่งยืนเนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะทำแบบผสมผสานอย่างนี้ มีที่น้อยๆนะคะ เราก็ปลูกได้ ไม่จำเป็นต้องมีที่กว้างหรือมีที่ ใหญ่ๆนะคะ เนื้อที่น้อยๆเราก็แค่จัดสรรปันส่วนให้ได้ ปลูกให้ได้หลายๆอย่างเนาะ อย่าปลูกอย่างเดียวนะคะ ให้ปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกัน จะได้ขายได้หลายๆแบบเนาะ เผื่อว่าตลาดเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าต้องการอย่างอื่นเราก็จะได้มี บางสิ่งมาทดแทนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตลาด เนาะมันก็จะแบบขึ้นๆลงๆนะคะ ราคาก็จะขึ้นๆลงๆ นี่ค่ะมะละกอ เตี้ยนะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางให้กับ หลายๆคนเนาะที่ อยากจะมีอาชีพ ในอนาคตนะคะ หรือว่าตอนนี้เนาะคนไหนที่ยังกำลังมองหา คนไหนที่กำลังมองหานะคะ อาชีพที่อยากจะทำ ถ้า ไม่คิดว่าเหนื่อยเนาะ ก็ลองทำดูนะคะ ไปเดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็ขอตัวไปตักบาตรแล้วนะคะ เพราะว่าพระ ท่านมาแล้วเนาะ วันนี้ก็พามาชมสวนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ บนบ้านฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยว ด้านล่างนะคะ ด้านล่างฝั่งนู้นนะคะ เป็นสวนสับปะรด แล้วก็มะพร้าวเนาะ แม่เจี๊ยบจะพาไปชมวันหลังนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะ ที่อยากจะสร้างรายได้นะคะ แล้วก็ อยากจะมีรายได้เนาะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปตักบาตรแล้วค่ะ